เคยสงสัยกันไหมคะว่าองค์ประกอบของเมืองไม่ว่าจะเป็นสวน ต้นไม้ ถนน สายไฟ หรือสายโทรศัพท์เหล่านี้มากันได้ยังไง และเราจะรู้ได้ยังไงว่าสวนสาธารณะหรือเมืองที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ มันมีการใช้งานได้เกิดประโยชน์สูงสุด วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ Prapawit Intun นะคะ จากทีม Urban Catalog ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ เมืองของเราอะค่ะ ที่เราใช้กิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป สงสัยกันไหมคะว่าบางทีเมืองของเราที่เราคิดว่าใช้งานอยู่ตอนเนี้ยเราจะสามารถพัฒนาที่ดีกว่านี้ขึ้นมาได้ แม้กระทั่งนโยบายเมือง สิบห้า นาที หรือการสร้างสวนสาธารณะทุกๆ แปดร้อย เมตร ก็อาจจะไม่เพียงพอแล้วก็ได้ในยุค disruption ตอนนี้ หลาย ๆ ครั้งอะค่ะเรามักจะเห็นการนำกระบวนการมีส่วนร่วมที่ต้องการพัฒนาพื้นที่สาธารณะที่แตกต่างกันออกไป เราจะเห็นโอกาสในการพัฒนาเครื่องมือกระบวนการมีส่วนร่วมที่สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นได้ แน่นอนว่าเส้นเลือดฝอยค่ะของเมืองของเราจะถูกเปลี่ยนไปด้วย Urban Catalog ในการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ สร้างการจำลองพื้นที่สาธารณะในรูปแบบเสมือนจริง ให้ผู้ใช้งานเนี่ยค่ะในพื้นที่หรือผู้ที่สัญจรไปมา คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอา หรือแม้กระทั่งนักวิจัยเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองตรงนี้ขึ้นมาได้ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่ใช้งานหรือไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมาเป็นพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่ในเมืองขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพื้นที่สาธารณะในการแบบจำลองพื้นที่หรือการทำแบบฟอร์มออนไลน์ การสร้าง Urban Catalog ตัวเนี้ยค่ะ อีกหนึ่งกลไกหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างสรรค์กระบวนการมีส่วนร่วมร่วมกัน ในการทดลองพื้นที่สาธารณะในรูปแบบต่างๆ พลเมืองเองที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถสนุกไปกับมันได้ในการสร้างพื้นที่ในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ขับเคลื่อนเมืองให้เกิดโครงข่ายสร้างสรรค์ขึ้นมาได้อย่างไม่รู้จบตัวเว็บไซต์เราสามารถเข้าไปใช้งานผ่านโครงการที่เข้าร่วมขึ้นมาได้ สามารถปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้กับเมืองพื้นที่ได้เลยเพียงเสี้ยววินาทีเดียว เราลองคลิกง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเราคลิกไปที่พื้นที่ที่เราต้องการเลือกในการออกแบบจำลองเหตุการณ์ว่าเราสามารถสร้างประสบการณ์อื่นๆขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการจำลองต้นไม้ที่เปลี่ยนไปหรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์อื่นๆที่ตามมา หลังจากนั้นค่ะเราลองกด submit โดยทางเว็บไซต์ค่ะจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปสรุปผลต่อไปได้ เท่านี้ค่ะเราก็จะได้พื้นที่สาธารณะของเราที่เกิดจากกระบวนการมีส่วนร่วมในการที่เราเนี่ยค่ะช่วยเลือกพื้นที่แห่งนี้ขึ้นมา สร้างกิจกรรมพื้นที่ขึ้นมา หลังจากนี้ค่ะการสร้างพื้นที่กระบวนการมีส่วนร่วมอะมันก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นเป็นโครงข่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในการทดลองสร้างเฟสแรกขึ้นมา ภายในพื้นที่ ห้าสิบ เขตค่อยๆต่อขยายโครงข่ายขึ้นมาไปเรื่อยๆ เกิดจากภูมิภาคเอเชียไปจนถึงทั่วโลกเลยก็ได้ ขอขอบคุณค่ะ